ที่วันนี้ต้องโทรหาพี่เนี่ย
อืม
ค่ะ
ก็คือว่าตัวเองอ่ะกับพี่หนุ่มกรรชัย
ค่ะ
เคยสัมภาษณ์น่ะเด็กคนหนึ่ง
อือฮึ
ครับ
แล้วแบบแบบทุกคนจะชอบถามว่าเทปไหนอาชีพพิธีกรมากว่าจะยี่สิบปีแล้วล่ะ
ค่ะ
อืม
รู้สึกประทับใจหรือไม่ที่สุดตัวเองก็บอกว่าเอ้ยมีอยู่ครั้งหนึ่งตัวจะจำไว้ขึ้นใจเลยบอกว่าสัมภาษณ์ไปแล้วนิ้วเด็กหลุดไปทีละนิ้วทีละนิ้วจบรายการปุ๊บเด็กถามว่าแม่ตามหนูกลับมาทำไม
อืม
แล้วก็ทำให้ตัวเองรู้จักกับท้าวหิรัญพนาสูรเนี่ย
อืม
ครับ
ค่ะ อะฮะ
อยู่ดีเขาก็บอกว่าเขาอะถามอันนี้ถามเด็กนะเด็กก็บอกพี่หนูก็ไปเจอลุงไปเจอญาติของหนูไปเจอตา
อือฮึ
ค่ะ
ไปเจอพี่ชายตัวเองที่ตายไปแล้วอยู่ด้วยกันว่ะ
อือฮึ
ค่ะ
แล้วบางคนน่ะเขาก็กินข้าวกันอยู่บางคนก็ไม่ได้กิน
อะฮะ
อา
ค่ะ
อันนี้มันคืออะไรพี่
ก็ทุกอย่างใช่ไหมคะมดดำอย่างที่พี่เคยบอกมดดำว่าก็สัตว์โลกเนาะเป็นไปตามกรรม
ครับ
เออ
นะกรรมก็คือการกระทำทั้งดีทั้งชั่วของเรา อย่างน้องคนนี้พี่ดูข่าวมดดำเมื่อตอนเย็นนะคะพี่พี่ก็เห็นว่ามือเขาหรือเท้าเขามันมันมันมีความพิกพิการใช่ไหมคะถ้าจะมองในแง่หลักธรรมว่าเขาตายแล้วฟื้นถูกไหมอันนี้ใช่คนเดียวกันใช่ไหมคะคือตายแล้วฟื้นเนี่ยคือการที่เราจะตายเนี่ยมันจะมีอยู่สี่กรณีด้วยกัน
อืม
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 หนึ่งตายเพราะสิ้นอายุ
อะฮะ
สองตายเพราะสิ้นกรรมอันที่สามคือตายเพราะสิ้นอายุและสิ้นกรรมอันที่สี่คือมันมีกรรมมาตัดรอนอกุศลกรรมมันตามมามันมาตัดรอนเลยเสียชีวิตก่อนวัยอันควรอะไรประมาณอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอย่างน้องคนนี้พี่มองว่าเขาก็อาจจะยังไม่ถึงถึงเวลาของเขาเขาอาจจะยังไม่สิ้นอายุไม่สิ้นกรรมการที่เขาฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าน่าจะเป็นศีลข้อหนึ่งด้วยเรื่องของกรรมจากปาณาติบาตเขาก็เกิดมาเป็นปกติถูกไหม
ครับ อืม อ๋อ ครับ
อืม
ครับ
แต่ว่าพอเขาตายแล้วเขาฟื้นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นเหตุที่ทำให้เขาจะต้องมีความพิการแล้วเขาก็จะต้องกลับมาเพื่ออยู่ใน
อืม
ชดใช้กรรม
ชีวิตที่มันมันมัน
อย่างงี้เหรอ?
แต่เขาบอกเขาไปเห็นคนตายมาแล้วนะ
ไม่สะดวก ก็นี่ไงถึงสิ่งที่น้องๆเห็นนะมดดำเคยสงสัยไหมว่าทำไมเวลาที่เราฟังพ่อแม่ปู่ย่าตายายเล่าเกี่ยวกับเรื่องชีวิตหลังความตายทำไมทุกคนเล่าเป็นแพทเทิร์นเดียวกันหมดเลย
อืม
อา ใช่
ถ้าคุณบอกว่าตายแล้วศูนย์ตายแล้วจบทำไมทุกคนที่ตายแล้วฟื้นกลับขึ้นมาเล่ามีแต่เรื่องราวไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย
เออเรื่องเดียวกันหมดเลย
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พิสูจน์ว่าตายแล้วไม่มีคำว่าศูนย์นะผู้ชมค่ะ
อืม
หากเรายังมีกิเลสของความโลภความโกรธความหลงอยู่ยังไงตายแล้วเกิดใหม่แน่นอนซึ่งมันก็จะมาล้อกับเรื่องจิตสุดท้ายที่พี่เคยเล่าให้มดดำฟังไงว่าตายด้วยจิตสุดท้ายด้วยความโลภความโกรธความหลงไปเป็นอะไร
อะฮะ
เออ
อะฮะ
ถูกไหมเทวดงเทวดาทำไมถึงมีจริงอ่ะก็ยังอยู่ในสามสิบเอ็ดภพภูมิมันก็ยังวนเราจะหมดจากการทุกข์จากการเกิดแก่เจ็บตายได้อย่างไรก็มีหนทางเดียวคือปฏิบัติจนเห็นธรรมชาติตามความเป็นจริงกระโดดเข้านิพพานไปจบ
โอ้ตายยากพี่
อ๋อ
มดดำต้องไปถึงวันนั้นพี่บอกเลยยังไงหนูต้องถึงไม่อย่างนั้นหนูจะไม่พบ
เข้านิพพาน ไปนิพพาน
นิพพานคือไม่ได้กลับมาเกิดแล้วเหรอ
ไม่เกิดแล้วเพราะหมดกิเลสกิเลสคือรากคือเชื้อของการนำกลับมาเกิด
อ๋อ
พี่แต่เด็กคนนี้เขาบอกท้าวหิรัญพนาสูรอะ
ค่ะ
ไปตามเขากลับมา
พี่เคยได้ยินเหมือนกันซึ่งพี่จะบอกมดดำว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยพี่ก็ได้ธรรมะจากท่านนะ
อืม
ท้าวหิรัญพนาสูรท่านอยู่กับรัชกาลที่หกใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
แล้วพี่ถามว่าเทพเทวดาเนี่ยเขาอยู่ด้วยอะไร เขาอยู่ได้พลังบุญนะถูกไหม
อืม
เป็นเทพเป็นเทวดาทำบุญลำบากเพราะกุศลกรรมมันส่งผลถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยท่านก็จะมีอิ่มทิพย์มีรูปร่างหน้าตาอะไรที่ได้อยู่ในภพภูมิที่มีเสวยแต่ความสุขดังนั้นเทพเทวดาจึงชอบอยู่กับคนที่ทำคุณงามความดีเยอะๆเพราะท่านได้อนุโมทนาบุญ
อืม อ๋อ
อ๋อ ได้บุญบารมี
บุญจากการอนุโมทนา
บอกชอบอยู่กับคนที่แสดงว่าเทวดาชอบอยู่กับคนที่ชอบทำบุญ
อ๋อ
ใช่อยู่กับผู้ที่มีศีลห้าเพราะว่าผู้ที่มีศีลห้าเนี่ยเขาจะไม่มีกลิ่นตัวเหม็นเหมือนเรานะคะเขาจะมีกลิ่นหอม
อืม
อะฮะ
หอมด้วยแรงของศีลอืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท้าวหิรัญพนาสูรจะอยู่กับสมเด็จรัชกาลล้นเกล้ารัชกาลที่หกเนี่ยก็ไม่แปลกเพราะว่าท่านทำความดีเยอะถูกไหมคะท่านอยู่ดูแลปกป้องดูแลรักษาคนทำความดีท่านทุกครั้งที่รัชกาลที่หกท่านทรงทำความดีท่านก็ได้
อ๋อ
อ๋ออนุโมทนาไปด้วย
อนุโมทนาบุญด้วย
ครับ
เออ
เพราะฉะนั้นการอนุโมทนาบุญมันก็เป็นการต่อยอดบุญกุศลของท้าวหิรัญพนาสูรด้วย
ไปในตัวอืม
ใช่ค่ะ
พี่แต่เอาจริงตอนนี้ต้นปีปุ๊บเราจะเห็นหมอดู
ค่ะ
หมอดูเนี่ยเยอะจริงๆ
ครับ
ค่ะ
ตามพี่บอกที่จริงหมอดูพุทธทำนายมันก็มีจริงๆ
เอาถูกต้องมดดำพูดถูกแล้วพี่ถามว่าตอนที่ เจ้าชายสิทธัตถะน่ะทรงมาประสูตินะคะ
ครับ
ก็มีพราหมณ์ตั้งหลายคนมาบอกใช่ไหมคะแต่ว่าจะมีคนหนึ่งที่มาพูดแน่ๆก็คือท่านอัญญาณโกณฑัญญะบอกว่าเนี่ยตามลักษณะเลยที่ท่านเห็นเนี่ยยังไง เด็กผู้ชายคนนี้หรือพระเจ้าชายน้อยองค์นี้จะไม่ได้เป็นมหาจักรพรรดิหรอก
อือฮึ
คนอื่นเขาก็ทายว่าจะเป็นมหาจักรพรรดิใช่ไหมเพราะว่า
ครับ
เจ้าชายสุโธทนะก็คือคุณพ่อเนี่ยอยากให้เป็นมหาจักรพรรดิแต่ท่านอัญญาณโกณฑัญญะบอกว่าในที่สุดผู้ชายเด็กผู้ชายคนนี้จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าดูดวงมันไม่จริงทำไมถึงจะมีทำนายตั้งแต่พระพุทธเจ้าประสูติมาล่ะจริงไหม
แสดงว่าการดูดวงก็มีจริง
มันก็มีมันมีตำราเหล่านี้มานานแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่จะบอกว่า
อา
คือคืออย่างนี้ค่ะกรรมมันสร้างรูปมดดำขาที่เรามีรูปร่างหน้าตาแบบนี้หรือพระพุทธเจ้าทรงมีพุทธลักษณะแบบนั้นก็เป็นเพราะกรรมดีที่ท่านทำมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเรคคอร์ดมีการบันทึกเอาไว้ว่าประมาณนี้ประมาณนี้เนี่ยโง่หงโง่เฮงแหละก็ทั้งนั้นมันเป็นการสถิติถูกไหมคะแต่ถามว่าปัจจุบันกรรมสำคัญที่สุด
อะฮะๆ ครับ อือฮึ
ต่อให้เขาบอกว่าคุณจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนเขาดูว่าเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยจะได้เป็นพระพุทธเจ้าแต่ถ้าท่านไม่ถ้าท่านไม่หาไม่เห็นมหาภูตรูปสี่ก็คือคนแก่คนเจ็บคนตายแล้วก็นักบวชท่านจะออกบวชไหมแล้วเมื่อออกบวชปุ๊บท่านก็ไปทำทุกขกิริยาถึงหกปีในที่สุดท่านตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณถ้าท่านไม่ลงมือมีความเพียรที่จะไปทำท่านจะได้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหมเพราะฉะนั้นหมอดูอ่ะเขาดูเราได้แต่อาจจะดูจากอดีตกรรมที่ทำมาด้วยแต่ปัจจุบันกรรมเราต่างหากที่จะเป็นคนทำให้มันไปถึงเป้านั้น
ที่เป็นผู้ลงมือทำ
อ๋อ
แชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี